สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Happy Mom 2365 นะคะ วันนี้แม่กุ้งมาลองปั่นดูค่ะ ปกติมีแต่วิ่งเนาะก็ลองมาปั่นดูบ้างว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าปกติแม่กุ้งไม่ค่อยได้ปั่น เนื่องจากว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์เยอะเนาะวิ่งง่ายดีอะไรเงี้ย ก็ลองดูค่ะมาฝึกกล้ามเนื้ออื่นๆที่ตัวเองไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าเวลาเราปั่นจักรยาน มันก็จะได้ใช้กล้ามเนื้อคนละกล้ามกันกับที่วิ่งเนาะเดี๋ยวตามแม่กุ้งมาดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
มองด้านหน้ามองไกล ลงขาเป็นจังหวะซ้าย ซ้าย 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 จังหวะที่ซ้ายลงขวาก็จะไปห่วงเขา แล้วก็ ฝึกสลับเป็นขวาลง ขวาขวา ขวาช่วงขวาลงซ้ายก็ยังไปห่วงเขา จะได้ไม่เหนื่อย พอเราคล่องเวียงขวาเวียงขวาซ้ายซ้ายขวาขวาแล้วก็ มารวมกันเลยก็เป็น ขวาซ้าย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  ค่อยๆส่งไป ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย มันก็จะไม่เหนื่อยมาก เพราะบางคนไม่รู้ ขวาลงยังซ้ายก็ยังไปหลุดมันอยู่ โอเคเนาะ
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไป เดี๋ยวปรับเบาะอีกครั้งครับ ความสำคัญในการปั่นจักรยานก็คือ อีกอันหนึ่งก็คือต้องปรับเบาะให้ได้ตาม ความสูงของ ช่วงขาเราจนมาถึงเป้านะ ตอนนี้ก็เป็นรอบที่2เลยนะครับ จักรยาน ปรับระดับของเบาะให้สูงขึ้น ก็มาปั่นเส้นทางที่เราวิ่งประจำนะครับ แม่กุ้งปั่นขึ้นมาเลย โอเคครับตอนนี้พูดได้
ค่ะ ก็ เหนื่อยไปอีกแบบค่ะสำหรับการปั่น แล้วก็รู้สึก กล้ามเนื้อ ขาบางส่วนที่ไม่ได้รู้สึกตอนวิ่ง แต่ตอนปั่นรู้สึกค่ะ แม่กุ้งก็เรียกไม่ถูกว่ากล้ามเนื้อส่วนไหนก่อนถึงเข่านะคะค่ะ ค่ะก็สนุกดี
เป็นไงมีจักรยานปั่นครั้งแรกต้องมีเทคนิคอะไรเยอะไหม
ก็เพิ่งรู้จาก อาจารย์พานนี่แหละค่ะว่าการวางเท้า บน ที่วางเท้า ต้องมีเทคนิคนู่นนี่นั่นการวางขาให้ขนาน แต่จักรยานก็มีเทคนิคพอสมควร ค่ะ
แต่ก็ไม่ยากครับก็แค่ครั้งเดียว แต่นั้นเราก็มาฝึกให้มันชินกับจักรยานนะครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะเดี๋ยวก็จะ ถ่ายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงจุด ฝายอะไรที่ปกติมาวิ่งอะนะคะ ก็น่าจะปั่นมาได้ประมาณสัก2 กิโลแล้วค่ะ ก็เหงื่อซึมค่ะเพื่อนๆ เหงื่อออกอากาศร้อนด้วยแหละค่ะ แต่ก็สนุกดีสนุกดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาตรงถึงที่ฝายนะครับที่เรา วิ่งมาทุกครั้งนะครับก็ วันนี้ก็ใช้เวลาในการปั่นมานี่น้อยเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าความเหนื่อยเป็นไงครับเท่าเดิมไหม
เหนื่อยเหนื่อยซึม
เหนื่อยเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ ปั่นจักรยานมันจะสู้วิ่งได้ไหมวิ่งจะสู้จักรยานได้ไหมก็คือมันคนละอย่างนะครับแต่ว่า ก็ออกกำลังกายเหมือนกันนะครับก็อย่าไปคิดอะไรมาก บางครั้งปั่นมากก็เบื่อวิ่งมากก็เบื่อก็เหมือนกินข้าวนะครับก็เปลี่ยนร้านกินเหมือนกันบางครั้งนะครับก็คล้ายๆปั่นจักรยานก็ สนุกได้สุขภาพนะครับ เราก็จะพยายามมาปั่น ทุกอาทิตย์ถ้าว่าง นะครับ
ปั่นสลับวิ่ง
บางอาทิตย์ก็ปั่นสลับวิ่งนะครับ
ค่ะ
ก็ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาฝึกแม่กุ้งนะครับว่าอยากลองปั่น พรุ่งนี้ก็คงบอกว่าเห็นว่าจะให้พี่ก้อยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้พี่ก้อยมาสอนปั่นแล้วก็เราจะปั่น ไกลกว่านี้นะครับพรุ่งนี้ก็คงต่ำสุดก็ประมาณ20กิโลนะครับ อย่างต่ำ20ถึง50กิโลนะครับ
จริง
แต่ว่าการปั่นจักรยานเนี่ยมันจะสนุก มันเหมือน20กิโลนี่แป๊บเดียวเองนะครับ50กิโลนี่แป๊บเดียวเพราะว่า
มันได้ดูวิวด้วย
เรามีเพื่อนได้คุยกันไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะสนุกนะครับก็พรุ่งนี้ก็มาชมภารกิจในการปั่นของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับตามลุงพานทองตามแม่กุ้งช่อง Happy Mom มาชมภาพที่สวยกันนะครับ
ครับ ดีค่ะ ร้อน ก็ถ้าเป็นอากาศเย็นหรือตอนเย็นน่าจะสนุกกว่านี้ค่ะ อันนี้แดดร้อน
แดดร้อนมากเนอะขนาดยังไม่8 โมงก็ร้อนขนาดนี้แล้ว
แดดร้อนแล้วหน้ามันปะทะกับแดดในแก้มร้อนเลย ก็เลย หยุดไว้ก่อนเดี๋ยวเป็น heat stroke ปั่นมาเจอรักแท้ค่ะเพื่อนๆ รักแท้ๆเลยนะคะ ไม่ใช่รักปลอมค่ะ นี่ค่ะ รักแท้ เวลาเราเจอตามสี่แยก ขายพวงมาลัยอาจจะเจอรักปลอมนะคะ อยากเจอรักแท้ มาเจอนี่ค่ะ ข้างทาง รักแท้หาไม่ยากค่ะ
เป็นดงเลยนะครับ
ดงรักแท้ค่ะ ใครอยากเจอรักแท้แม่กุ้งแนะนำว่าให้มานะคะ